นี่ครับ จะส่งวัวท้องนะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ วัวแม่ลูกนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เรายังขายวัวอยู่นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับโชคกัญญาฟาร์มด้วยนะครับ ขึ้นรถแล้วนะครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้นะครับ แม่เป็นลูกแมมมอสนะฮะ ขึ้นไปแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยครับ ไปแล้วครับ ราคาตรงกันก็ต้องไปนะครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ นึกถึงวัวโทรหาเราได้นะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ